ในขณะนี้สิ่งที่พี่น้อง อยากมาก็คือลงปรากฏตัวแล้วครับปรากฏตัวแล้วครับเดอะสตาร์เก้ากับเดอะสตาร์สิบนะครับ ตอนนี้ยังไม่หอมแก้มนะครับอย่าเพิ่งให้หอมแก้ม ปรากฏตัวก่อน เดี๋ยวเราเริ่มพิธีการแล้วก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ได้ดิน ท่านก็คงจะได้นำเสียงเพลงเพราะๆมาขับกล่อมให้พวกเรา มีพี่น้องเรามาลงบัญชีไว้ว่าจะหอมแก้ม ก็อย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่ง <laughs> โอเคผมเริ่มพิธีการเล่นหนึ่ง เอาสื่อมวลชนเรากำลังถ่ายรูปอ่ะให้เวลาถ่ายหนึ่งนาทีเดี๋ยวจะเริ่มพิธีการ
พี่เบียร์ใครมีพัดลมบ้างไหมให้ป้าหมีพัดลมมันร้อนใครเอาพัดลมมาใครเอามาบ้าง วันนี้ไม่มีใครพัดลมมา แม่จุ๋มเอาหรือเปล่า รู้สึกเหมือน เป็นยัง ทำจานเด็กอ่ะ
โทษนะครับ
แม่
<laughs>
ขนาดที่เราไม่ได้ ไม่ใช่ลิ้นสูงเลย
ช่วงนี้อยู่ระหว่างของการถ่ายภาพนะครับ นานๆทีระดับ นักร้องซุปเปอร์สตาร์เดอะสตาร์ระดับประเทศจะมาเยือนผาสุกน้องซองแมวนี่พี่น้องตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้ทานข้าวบางคน ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่าง ซักซ้อมขั้นตอนนิดหน่อยนะครับให้โอกาสพวกสื่อมวลชน เดอะแฟนคลับอะไรต่างๆถ่ายภาพก่อนนะครับ แบบกระทบไหลเลย ส่วนคนที่จะหอมแก้มอย่าเพิ่งหอมนะครับยังไม่เสร็จพิธี อ่าเชิญอ่าตอนนี้หมดเวลาพักไปก่อนนะครับพักการถ่ายภาพไปก่อนเราจะเริ่มพิธีก่อนนะครับ อ่าเชิญเชิญอยู่ด้านข้างข้างกลางเวทีหรือตรงที่ร่มๆนะครับ ที่ร่มๆแบบพักผ่อนสบายๆก่อนนะครับเราจะเริ่มพิธี วันนี้จะให้ถ่ายภาพกันให้จุใจเลย นะครับ ทางพิธีกรทำพิธีการก็คงจะมาดำเนินการแล้ว